เฮ็ดกิน
โอ้เฮ็ดกินอยู่เฮือนหมู่บ่
โดย
เฮ็ดกินหยังอีล่ะ
ขัวไข่คือเก่า
ขัวไข่ เฮ็ดเลยหรือยังอ่ะเพิ่นอายบ่
<laughs> เฮ็ดแล้วเรียบร้อยฮะ
อาย
<laughs> อย่างนั้นหนึ่ง
จ๊ะเอผู้เห็นแต่อันแพตุ่มอยู่พี่น้องเลย นะจะมาเฮ็ดกินในนี่บ่ ไม่ใช่ขัวไข่จ้ะนะ
โอ้โหน้ำเขา
แม่นเบิดอะบ่ผู้เห็นแต่ถ้วยเปล่าหั่นน่ะ
โอ้
โอ้คือย่านแท้นี่เมียงอันนี้บ่
นี่บ่
ย่านเด้อเอาไปขายอ๋อ <laughs> คือย่านแท้บ่พี่น้องเนาะ ไป พี่น้องเอ้ยเนาะอายก็อายแท้อายว่าพุ่นน่ะคดกระโจดอยู่ โดยพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นกราบทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้าลุงกันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะบ่ว่าสิเป็นทางพี่น้องฝั่งลาวเฮาฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศพี่น้องเอ้ยก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าเนาะ มื้อนี้เปิดภาพขึ้นมากะ พี่แหละพี่น้องเนาะอยู่ทางเฮือนน้องใบเตยอาสยามคือเก่า มื้อนี้เนาะพี่น้องมื้อเช้านี้เฮามาน้องเพิ่นว่าบ่มีน้ำกินว่าซั่นเนาะ อย่าหุงข้าวแต่บ่มีน้ำเนาะแต่ทางสาวมุกดาว่าสิพาน้องเพิ่นไปซื้อน้ำหรือว่าเอาเงินให้ทางน้องเพิ่นไปซื้อน้ำพี่น้องเอ้ย เนาะมาไว้อยู่ไว้กินหั้นแหละ ไปเดี๋ยวคนอื่นเข้าไปทักทายสบายดีน้องเพิ่นก่อนว่าทางน้องเพิ่น กินข้าวกินน้ำนะบ่พี่น้องเนาะตอนนี้ก็เป็นช่วงบ่ายๆแล้วพี่น้องเอ้ยโดยเอ้าจังใดก็ฝากพี่ฝากน้องเข้ามาเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์เบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาให้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่ะมื้อนี้ก็มาแนะนำช่องบ่าวถาเด้อพี่น้องเด้อเนาะแต่ว่าทางสาวมุกดาเปิดนำเสนอขอคลิปเนาะโดยปะโอเคพี่น้องเดี๋ยวไปทักทายสบายดีทางน้องใบเตยเพิ่นก่อนเพิ่นไปไสเนาะพี่น้องเนาะ เขตมาแต่เฮือนหลังนั้นพี่น้องเนาะเฮือนหมู่เพิ่นผู้พี่น้องเอ้ยทางสาวมุกดามาเอิ้นแล้ว บ่ได้ยินพี่น้องเนาะเดี๋ยวทางถามทางน้องเพิ่นก่อนว่าทางน้องเพิ่นไปหยังเด้ทางพุ่นเนาะโดยปะ ผู้พี่น้องเอ้ย
สบายดี
โดยอีหล่าสบายดีมาแต่ไส
มาแต่เฮือนหมู่
โอ้ไปยังเฮือนหมู่
ไปเฮ็ดกิน
โอ้เฮ็ดกินอยู่เฮือนหมู่บ่
โดย
เฮ็ดกินหยังอีหล่ะ
ขัวไข่คือเก่า
ขัวไข่ เฮ็ดเลยหรือยัง
<laughs> เฮ็ดแล้วเรียบร้อยแล้วมีแต่หุงข้าวไว้
หุงได้หรือยัง
หุงแล้ว
หม้อที่เอื้อยซื้อมาให้น่ะบ่ โอ้บัดนี้หั้นสิ หุงข้าวกินกับทอดไข่หรือขัวไข่
ขัวไข่บ่ได้มีน้ำมัน
โอ้บ่มีน้ำมันบัดนี้หาไปเฮ็ดกินอยู่เฮือนหมู่ โอ้เพิ่นบ่ว่าหยังบ่อีหล่ะ
เขาบ่ได้เว้าอิหยังจูนี่ค่ะ
เออไผอยู่ซะ เนาะก็เป็นห่วงแหละ
พอเขาก็อาศัยกินนำเฮาเขาก็อาศัยกินนำเขาเขาก็บ่ได้ลืมบุญคุณจูนี่ค่ะ
บ่
บ่ต่อ
หมู่เจ้าบ่อีหล่ะหรือว่าแบบเป็นทางหมู่แล้วก็ทางบ้านใกล้เรือนเคียง
เป็นหมู่แท้ๆหมู่ฮักแพงกัน
บ่ ป้าคันซั้นน่ะพาเอื้อยไปหาได้บ่มื้อนี้ เพิ่นบ่ว่าหยังบ่
บ่ฮู้ย้านเขาบ่เข้าหั้นแหละ
เออก็ไปลองเบิ่งเนาะบ่ก็มี FC พี่น้องเอ้ยถามมาหลายหลายเนาะอยากให้ทางสาวมุกดา ไปถ่ายทำหรือว่าถ่ายคลิปทางเพื่อนน้องใบเตยให้เบิ่งแหน่เนาะก็ มาก็มีหมู่ทางน้องผู้นี้แหละแม่นบ่ที่ว่าแบบ แบบ ดิ้นนำกันแต่น้อยจนใหญ่บ่หรือว่าจั่งใด
แม่น
โอ
ตอนยัง้น้อยเราบ่ได้ลิ้นนำกันเพราะว่าแม่เฒ่าบ่ให้เราไปเด้
โอ้เอาพามากะดิ้นตอนใดซะหากะมานี้
ตอนอยู่นำแม่เฒ่าอันนี้แหละจั่งได้ไปลิ้นนำเขา
โอ้ก็ถือว่าเป็นหมู่สนิทนะแม่นบ่ โอ้ต่างคนต่างพึ่งพาอาศัยกันเนาะภาษาเดี๋ยวพาเอื้อยไปแหน่ดูเนาะรถเอื้อยจอดไว้นี่บ่เป็นหยังบ่
บ่เป็นหยังคัน
เนาะคอยมาก็ได้อยู่ดอกเนาะโอเค เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะเพื่อนก็บ่ได้ไกลกันนะพี่น้องเนาะก็ประมาณนี้แหละ พอดีทางน้องเพิ่นแล่นกระตอยกระตอยมาพู้นนะก็เลยว่ามาแต่ไสเนาะมาถามไถ่ว่ากินข้าวกินน้ำแล้วบ่ว่าซั่น
หนักเด้
เดี๋ยวเบิ่งน้องใบเตยโชว์ฝีมือเฮ็ดกับข้าวก่อน น้องเพิ่นอยู่กับไผไสล่ะ
สองคน
สองคน เอื้อยกับน้องบ่หรือว่าหมู่กัน
เป็นหมู่
อืม อันนี้บ่เฮือนหมู่เจ้าน่ะ แม่นบ่ โอ้เป็นห้องน้ำห้องในเจ้าก็มาอาศัยเฮือนเพิ่นนี่แม่นบ่อีหล่ะ
แม่นแล้ว แต่เขาสิอันนั้นหรือบ่
โอ้ นี่เป็นเฮือนเป็นซานเพิ่นเนาะรถไถเพิ่นใช้ได้อยู่บ่อีหล่ะ
ฮะ
ใช้ได้อยู่บ่รถไถเพิ่นน่ะ
บ่รู้
อืม ป๊าอยู่ตลอดตารางเพิ่นก็เนาะ แสงว่าหมู่วัยรุ่นหลายนะเบิ่งนี่เนาะ ไปพาเอื้อยขึ้นเบิ่งดูจังว่าเขาไปลี้บ่เลยไปจักค่ะ
<laughs>
ป๊าถือเกิบขึ้นได้บ่นี่
ถือเกือบเลย
ป๊า
เก๋ที่ฮัก
ลุงนี่ล่ะ เอาสบายโดย
ออกมาก่อนแป๊บเดียวเพิ่นบ่นั่นดอก
เป็นเจ้าของเฮือนหลังนี้บ่หรือว่าหมู่
บางเทื่อผู้ใหญ่ช่วยเหลือก็มี
โอ้หมู่คือกันเนาะ ยังชุบชิบชุบชิบอยู่บัดนี้
นี่
ว้า
<laughs> หนีบมือกูได้
เป็นหยังเพิ่นอายบ่ โอ้ อีหล่ามาหลิ้นนำเพิ่นบ่ลูก
แม่น
หลับนาแล้วแหละ
แล้วแล้ว
โอ้ไวเนาะ ผู้สาวพี่น้องอะเนาะอยู่นำกันจักคนนี่น่ะ
3-4 คนเลย
ใช่แม่นขึ้นทั้งคือแล้วบ่นะฮะ
เฮ้ย ยังมัดผม
โอ้ เอาออกมาอีกละเอ้ามีหยังอันนั้น คือย่านแท้เดียวเอาไว้ล่ะเบิ่งเอ้ยสิถามก่อนหน่อยหนึ่งมาไหม
มาหาย
โอ้ยอายเห็นยังบ่แล้วบัดอยากเบิ่งเจ้าของในคลิปนะฮะ เอาอีหล่ะเฮือนเจ้าอยู่ไสเหรอ
เพื่อนเฮาอยู่
โอ้ แล้วมาลิ้นนำหมู่เนาะ
บ่ายโมง 43แล้ว
อยู่นำกันจักคนเฮือนหลังนี่
อยู่จักคนเขาก็บ่ฮู้กัน10ปลายบ่
ป๊าเฮือนหลังนี้หั้นใด
ลูกมีลูกมีหลานนำ
โอ
ประมาณ10ปลาย
้ อือๆๆ
<laughs> เออ
โอ้เบิ่งอันนี้เพิ่นก็บ่ได้อันนั้นปานใดพี่น้องเอ้ย
เขาส่งไปไปเบิ่งดูเขา
เนาะห้องน้ำห้องใน สุกแล้วบ่หมากลำไยเพิ่นนี่เนาะพอปีนก็ปีนได้อีหล่าเอ้ยนี่
โอ้ยปุ่นนี่
สุกแล้วบ่ <laughs>
โอ้ยสิมากินจนสิเบิดล่ะ
สิเบิดแล้ว ปีนอีกได้แม่เพิ่นเนาะคือหน่วยน้อยแท้นี่
<laughs> สุกแล้วเฮ้ย
กินข้าวได้ล่ะ
กินแล้ว
ได้หยังกินมื้อนี้
ยังบ่
กินข้าวกับ
ยังบ่ได้ดีด
แค่ผัวยังไม่ได้บ่ฮู้กัน
เอ้า
มันแม่นมานะ
มีหยังบาดนี่หึ ยังออกมาบ่ได้อยู่ ใช้น้องใบเตยพาเอ้ยมาเบิ่งหน่อยเห็นทางน้องเพิ่นว่า
สารหัสคือกันเลย
เฮามากินข้าวอยู่พี่ว่าซั่นไส
เออ บ่มีไผดอก
จ๊ะเอโอ้
เฮ้ยออกมาติเฮ้ย
เป็นจั่งใดล่ะเพิ่นอายบ่
ฮะ
อาย
<laughs> อย่างนั้นนั่น
จ๊ะเอผู้เห็นแต่อันแพตุ่มอยู่พี่น้องเอ้ย นะ นี่ใช่ว่าหุงข้าวนี่ล่ะหุงสุกแล้ว
ยัง
ยังบ่สุกหุงอยู่ไสข้าวน่ะ
อยู่ใน
อยู่ในพู เด้อนี่ใช้ของกินที่เจ้าเฮ็ดเด้ซะ
บ่ฮู้นะ
ฮะ
จักกะว่าอยู่ไส
ใช้พาเอื้อยไปเบิ่งดูบ่อนเฮ็ดกินน่ะ เอ้าบัดสิหัวใช้เบิ่งพาเอื้อยไปเบิ่งดู
ไปนี่ไปนำกัน
เอาเจ้าน่ะพาเอื้อยมาไว้มาไว้
เอา
ป้าเป็นคนขี้อายบาดนี่ จะมาเฮ็ดกินในนี่บ่ นี่ใช่ขัวไข่เจ้าน่ะ
บ่ฮู้นำเขา
แม่นเบิดอะบ่ผู้เห็นแต่ถ้วยเปล่าหั่นน่ะโอ้นี่บ่ แม่นบ่
แม่นนะ
โอ้ นี่เป็นครัวเพิ่นพี่น้องเอ้ย ทางน้องใบเตยหามาเฮ็ดกินอยู่นี่แม่นบ่ล่ะ แม่นบ่โอ้ไข่หาคือขัวได้ๆไผเฮ็ดนี่ขัวไข่นี่ ฮะ
ผู้ตุ้มผ้าแพร
ว้าบัดเจ้าเด้ค่ะ
เป็นคนหุงข้าว
โอ้ ข้าวน่ะหุงอยู่ในบ่ บ่แม่นสิสุกแล้วไปจัก
ยัง
โอ้กินนำกันแม่นบ่ล่ะ
กินนำกัน
โอ้
เรากินนำกันอยู่แล้ว
เบิ่งเอ้ยสิถามนี่ออกมาเบิ่งดูหะเอ้ยสิถามนี่ความเป็นหมู่เป็นเสี่ยวกันน่ะรู้จักกันตอนใด
แต่น้อยๆพุ่น
โอ้ใช้ออกมาเบิ่งดูหะคือย้านแท้นี่เมียงอันนี้บ่ <laughs> ย้านเอ้ยเอาไปขายอ๋อ <laughs> คือย้านแท้บ่พี่น้องเนาะ <laughs> ป๊ายพี่น้องเอ้ยเนาะอายก็อายแท้อายว่าพู้นน่ะคดกระโจดอยู่ <laughs> แจพาพู้ พู้
นี่
<laughs>
บ่มีบ่โอ้เอ้โอ้เอ้
บ่กล้าโอ้ยเอาแพออกด้วยอีหล่ะ
นี่ก็นุ่งเสื้อเขินโพด
โอ้บ้าอายพี่น้องเอ้ยเอาอายก็บ่เป็นหยังดอกเนาะทางน้องเพิ่นอายก็พี่น้องเอ้ยก็ขึ้นมาเบิ่งซื่อๆดอกเนาะว่าทางน้องเพิ่นมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่พี่ ตอนเที่ยงบ่ใบเตยนี่กินข้าวจักเทื่อใบเตยนี่
บางเทื่อก็บ่ได้กิน
คันว่ากินได้แม่นขึ้นมาเฮ็ดกินอยู่พี่หาขึ้นไปทั่วที่ทั่วแดนเดี๋ยวจักหน่อยก็ตกลงหั่นก็เอาอีกแล้วค่ะ เคินนะเบิ่งนี่โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
มัด
ไปเบิ่งดูหม้อข้าวเจ้าแม่นสุกแล้วบ่ มาเบิ่งดูหุงเป็นอยู่บ่เจ้าว่าไผไหม้หม้ออันนั้นแล้วไปจักหั่นน่ะ ฮะไผเป็นคนหุงบัดนี้ ฮะเจ้า
เฮานี่
พี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นห้องน้ำห้องในทางน้องใบเตยเพิ่นมาเข้าตลอดแม่นบ่ล่ะ โอ้ก็แม่นหลักๆก็คือสิเว้าแล้วก็เฮือนหมู่เจ้าหลังนี้แม่นบ่ ที่อาศัยเพิ่นเรื่องข้าวเรื่องน้ำพี่น้องแบบเฮ็ดอยู่ครัวกินและน้องเพิ่นผู้เดียวก็มากินอยู่พี่ ทางผู้นี้น้องผู้นี้เพิ่นก็มาดิ้นนำเนาะ อายุราวคราวเดียวกันเบิดเลยบ่นี่
ส่ำกันเบิด
โอ้14เนาะแม่นว่า14 15ปี ข้าวบ่ายหรือข้าวเที่ยงนะฮะ
เข้าบายแหละ
ข้าวบ่าย โอ้ยพี่น้อง <laughs> ไผมาบัด
อ้าว มา
ไผมาบัด
เออแตนกับลูกแล้ว
โอ
เออ้ บ่แม่นพ่อ
อ๋ออยู่กัน10คนพุ่นน่ะเฮือนหลังนี้น่ะ
ปลาย
10 ปลายอีก
ประมาณ 10 ปลาย10ปลายเนาะ
ป๊า
11 12 13นี่
ป๊า13คนพุ่นน่ะ ทั้งเอื้อยทั้งอ้ายทั้งน้องนุ่งหลานเหลนบ่
เรือนหลังเดียวเบิดเลยขนาดครอบครัวเรายัง11คน
เจ้าหั้นใดล่ะ ป๊าโธ่ เฮือนหลังใหญ่แต่บ่เฮือนน่ะ
อือน้อยกว่านี้อีก
น้อยกว่านี้อีกเฮือนชั้นเดียวบ่
แบบเป็นเรือนหลังใหม่
โอ้บ่ได้ก่อบ่ เจ้าเป็นคนลูกที่เท่าใดล่ะ
ที่สองแบบใส่หนึ่งลูกหนึ่งอะนะ
โอ้ พี่น้องเนาะ จักมื้อบ่ได้เมือลิ้นเฮือนหมู่น้องใบเตยเนาะชื่อหยังอีหล่ะเจ้าน่ะ
เรานี่ก็ซื้อนิว
แม่ ชื่อนิวน้องนิวพี่น้องเอ้ย
นิวกับไอ้นิวเข้ากันเลย
บ่เออโอ้ๆๆ
ก็เอิ้นนิวอันนี้ไอ้นิวหัวค้านหึ
เจ้าก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่อีหล่ะ
จะเอิ้นว่า
เฮ็ด
โอ้เฮ็ดอยู่เนาะมีไร่มีนาอยู่ กุ้มกินอยู่บ่ข้าวแต่ละปี
บางทีก็ซื้อกินนำ
โอ้บ่กุ้มแม่นบ่
เพราะว่ามันบ่มีไผเฮ็ดมีแต่แบบเขาไปเฮ็ดเวียกเบิด
โอ้ก็ใครอยู่ยังว่ามีคนไปเฮ็ดเวียกช่วยกันเนาะ
เอาตุกน้ำอีเกเนาะไปเนาะ
เอาไปยังตุกน้ำ
ซื้อน้ำเออแตนให้แตนไปซื้อ
เอาซุเจ้าคือบ่ซื้อ ไปบ่ได้
สิมาขับรถบ่ได้แข่ง
โอ้ พี่น้องเอ้ย มาก็บ่เห็นตอนเพิ่นเฮ็ดอยู่ครัวกินซ้ำเนาะป๊าดเตอเป็นผู้แสบผู้สาวเพิ่นพี่น้องเอ้ย โอ้คนละโงะอยู่ในพู้นโอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ อายบ่ ย้านเขากล้องไว้ล่ะโอ้ย ปะๆซะพี่น้องเอ้ยย้านว่าเพิ่นบ่กล้าปะเตยปะ ลงรูปให้ได้ <laughs> โอ้เนาะหั่นน่ะโอ้ ไปล่ะปะเดี๋ยวหมู่เจ้าสิบ่อันนี้ออกจากเรือนได้นี่ไปมาลุมพี่ โอ้ยขยันแท้ย้านว่าพี่น้องเอ้ย นี่เฮือนผู้สาวเพิ่นอ้าๆๆจักหน่อยก็เซเลยนี่
จะเอามาอยู่แล้วถอเออ
โอ้
กูลืมไปไงยังวะ
อ่ะกูร้ายแต่แตนกินร้ายกับ
ทางเอื้อยเพิ่นฮะสบายดีเด้อเอื้อย
เลย
โดย หามาแต่ไสนี่น่ะ
มาแต่นาเขามาตลาด
โอ้มา
เขามาซื้อของกิน
โอ้เขามาซื้อของกินแล้วสิออกนาบัดนี้
แม่น
โอ้ โดยอันนี้ก็เป็นเฮือนเอื้อยเนาะ
ยังไม่ลกวกะฮะอาจารย์
แม่นค่ะ
ยังไม่ลกวกะฮะ
มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่แหละ
ดำนายังบ่แล้วบ่
ยัง
โอ้ยังบ่ทันแล้วน้องเตยคือบ่ไปซอยเอื้อยเพิ่นแหน่น้องเตย
ว่าสิไปอยู่การลกมื้อใดก็บอกเขาแหน่อยากไปอยู่
ดำแล้วแต่นาเทิงนาลุ่มเลย
อืม
มันยากรถแน่
บ่
คันเดียวก็เที่ยวออกเที่ยวเข้าอยู่
พอสิว่าเห็นทางน้อง
มากินดูแก
ใบเตยเพิ่นก็เที่ยวมากินข้าวกินน้ำอยู่พี่ซั่นเด้
อืม
ก็เลยมาถามไถ่เบิ่งซั่นน่ะ อันนี้ก็ เป็นบ้านใกล้เรือนเคียงแหน่แล้วก็คนรู้จักอาศัยกันเนาะ
แม่น
อืม ทางเอื้อยก็แบบอยู่เรือนพ่อเรือนแม่บ่นี่นะ
อยู่เรือนพ่อเรือนแม่
โอ้แต่เอื้อยน่ะบ่มีเรือนบ่หรือจั่งใด
บ่ได้ออกเรือนอยู่นำพ่อนำแม่
โอ้แบบเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ ฮะมาลักกินบำไยเพิ่นแหละเอ้า
ของเขาผากนี่กะ
ตายโลดบัดนี้ <laughs> พี่น้องเนาะอายแท้อายว่า บัดนี้หาสิออกนาบัดนี้เนาะ
สิออกนา
อืม
นี่ก็เพิ่นอยู่กับน้อง
อืม
แต่เราบ่ได้นอนบ้านแล้วได้หุบออกไปนอนนาดำนาแล้วก็เข้ามา
โอ้ เข้ามาแล้วก็พ่อแม่ก็มาอยู่นำกันนี่
พ่อแม่ก็อยู่นา
โอ้เพิ่นน่ะอยู่นา
อืม
อืม แซวๆหลายผู้หลายคนพี่น้องเอ้ย
คือหัวคืน
เห็นมีหยังก็เห็นเพิ่นว่าโอ้ทางครอบครัวเอื้อยนี่แหละซอยทางน้องใบเตยเพิ่นว่า ซอยกันเบิ่งมีหยังก็มากินอยู่พี่บ่อีหล่ะ อืม
ก็เบิ่งกันไปนี่แหละ
แล้วก็แบ่งกันเนาะอาจารย์แบ่งไปแบ่งมา
อืม
ยามเพิ่นได้นั่นได้นี่เพิ่นก็เอามาให้กินเพิ่นก็
อืม
ยามเพิ่นบ่มีก็มาเอาทางนี้ไป
โอ้ คือข้าวน้ำนี่แม่น ถามยามใดบ่เคยกินดอกเทื่อกินคาบเดียว
แม่น
เอาไปกินอยู่พุ่นว่ะ
บ่ค่อย กินแต่หมี่กินแต่ขนมอิหยังไปแล้วก็แล้ว
โอ้
ข้าวบ่ค่อยกินเพิ่น
ย อยู่ผู้เดียวเนาะ อืม
อยู่โตคนเดียวนั่นนี่แหละ
อืม
กินหยังก็แล้วเนาะ
แม่น
ยังบ่ทันมีครอบครัว
ก็เป็น ห่วงหั้นแหละแบบอยู่ผู้เดียวก็ว่าแต่ละมื้อก็คือว่ามีแต่ คนมาปั่นป่วนว่ะ
เด็กน้อยแถวบ้านนี่แหละ
อืมแบบพวกขี้ม้าขี้ยาบ่เอ่ยหรือแนวใด หรือวัยรุ่นแบบอันนี้บ่
วัยรุ่นนี่ก็มีบ่ขึ้นไปหาขึ้นไปหยังมีบ่ บ่มีเนาะ
คือว่ามื้อนั้นไห้
บ่เห็น
มื้อนั้นไห้เป็นแนวใดซะมื้อนั้นคือว่าไห้ ส่งข้อความหาเอื้อยน่ะ
ยันมีด
เขาถือมีดมาบ่
มีมีดมีง้าวนี่นะนี่นะอับกระตู
เขาขึ้นเทิงเรือนพู้นบ่
แล้วเขาออกมารอบสองเพิ่นบ่เห็น
เขาขึ้นเทิงเรือนพุ เจ้ารู้อยู่บ่สักคนน่ะ
เฮานอน
บ่เห็นคน
เออ
เป็นแต่ผ้ามีดบ่
แต่เจ้าคือบ่
เออใส่แล้วฟังสมุดท็อปอยู่
จับแล้วเอาเข้าไปไว้หมุนหัวรถมาแล้วนั่นรถเอ้าเนาะ
เนาะเอาไปไว้โลด
เออเจ้าสิมาเห็นเพิ่น
ป้องกันตัวเอง
เออ เมื่ออันนั้นแล้วเขาเป็นห่วงเจ้าเขาถือผ้าถือมีดเอาไว้ให้เจ้า <laughs> บัดนี้ให้ย้านบ่บัดนี้ อืมจักโมงเขามามื้อนั้นน่ะ
หกกวน6 โมงหา8 โมง
6 โมงแลงนี่โอ้ยยังบ่เลิกปานใดซั้น
ยังบ่ได้
อืม
ถ้าเราอยู่ก็บ่มีดอกคนบ่ค่อยมีดอกเนาะเด็กน้อยเด็กๆก็ อันนี้บ่มีคนอยู่นำแล้วก็เขาอยากหยอกมัน
อืม
หยอกเกิน <laughs> หยอกเกินไปโพดบ่
อืม หยอกก็หยอก หยอกก็หยอกเป็นตาย้านเนาะ
จนนั่งร้องนั่งไห้
หยอกแบบนี้ก็บ่ไหวเนาะเป็นตาย้าน
กำลังออกไปห้องน้ำมันได้ยินเสียงคนไห้
อืมพี่น้องเอ้ย
เอาชั่วเอามีดมา
ก็มีแต่อาศัยเอื้อยแหล้วเนาะเบิ่งทางน้องเพิ่นนำก็จักสิว่าจั่งใดเตยไผก็บ่มีว่ะ
ไป
เราก็บ่มี
อืม เบิ่งกันไป
ก็พอได้อยู่ได้กินนำกันนี่แหล้ว
อืมบ้านใกล้เรือนเคียงอาศัยกันเนาะ
เราก็ช่วงบ่ได้ดำนาก็รับจ้าง
โอ้ ไปรับจ้างดำไร่ดำนาได้บ่ได้ใด
แม่น
อ๋อ
เพราะว่าเราก็หาก็มาเฮ็ดนาปีนี้นึง
เอาแต่ก่อนเอื้อยอยู่ไสซะ
อยู่ในนี่แหละแต่ว่ารถไถเรามันเพเดะ
โอ
บ่มีเงินซ่อมแล้วก็
้
บ่ได้เฮ็ดนา4-5 ปีก็ซื้อข้าวกิน มาปีนี้แหละ
อืม
ไปเช่ารถ เช่ารถ
เฮาสิไปซื้อน้ำ
ยัง เช่ารถเขา
โอ
หึ
พอ้ตกแลงแล้วก็เอาข้าวให้เขานั่นนี่นะ
โอ
ค่ำเนี่ยซื้อตอนเที่ยงแล้ว
้ ใหญ่เติบบ่น่ะหลายเติบบ่นาน่ะ
กินข้าวแล้วสิเอาน้ำมาแต่ไสกินหั้นบ่
ก็หลายเติบอยู่
โอ
ไกล้
นาประมาณ2 เฮกตาร์
บ่
โอ้หลายเติบได้เนาะ บัดนี้รถเพิ่นบ่ได้เฮ็ดนาบ่ซะเอื้อย อืม
เพิ่นบ่เฮ็ดแล้วให้เช่า มาเช่าก็เฮ็ด
โอ้ ใครอยู่ซั้นเนาะยังมีผู้อันนั้นยื่นมือเข้ามาช่วยเรื่องรถเรื่องรางพอได้แบบ
แม่น
ต่อปากต่อมือหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ข้าวนี่ถือว่าสำคัญนะเด้อข้าวนี่เนาะ
แม่น
บัดนี้หาเงินซื้อก็โอ้บ่ไหวดอกคันครอบครัวใหญ่เนาะ
ลำบาก
น่ะตุกน้ำนี่นะฮะ
ครอบครัวนี่หลายคนแบบเด็กน้อยมันหลายแหน่
อาจารย์
อืมโดย
น้ำในขัดอาหารจักพัน
4,000
บ่
ไปซื้อน้ำบ่
น้ำเบิด
ไผให้ไผไปซื้อบัดนี้
นั่นตุกน้ำเฮือนเจ้านี่ละซื้อ
ขาดไป
อืม อีแม่เอ้ย
เออ
มีหยังบาดนี้
4,000เนาะป้าแตน
ฮะ
4บ่
4-5,000นี่แหละมันขึ้นเลยนี่
อืม
4,000
พอได้ไปซื้อเอาเก
โอ้ยรถคือหยัง
อ๋อรถคืออิหยังวะ
โอ้ ยคะแนนได้ขี่ฮะนี่ก็รู้ที่สุดแล้ว
เออ
คะแนนมันมีให้เจ้าขี่นี่แหละเอ้ย
<laughs> เออเรือเป็นเพิ่นเป็นผู้ชายแล้วเพิ่นบ่อยากขี่รถแบบนี้บ่
เออ มันงามโพด
เออ <laughs> เอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะเข้ามาถามเบิ่งเนาะมาเบิ่งอันน่ะทางน้องใบเตยเพิ่นเห็นแต่ว่าเพิ่นเที่ยวมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่พี่ก็เลยมาถามเบิ่งซั่นเด้มี
หนัก
อืม
FC เพิ่นก็ให้มาถ่ายทำเบิ่งนะพี่น้องเอ้ยเนาะ
น้องหม่อน
มีแต่ว่าจักมื้อแล้วก็ไปดำนาซอยเอื้อยนี่เด้อเตยเด้อ
หม่อน หม่อน
แม่นบ่เอื้อยว่าน่ะ
เดี๋ยวสิเอาเพิ่นไปดำน้ำ
อืม
สิเขามาหับเอา ในกับรถคันเดียวกับมันบรรทุกโพดเลย
ถ้าจะไปสองทางก็จะไปทางใดเนี่ย
ถ้ามีคนจ้างคนว่านก็ไปดกน้ำก็พอได้เงินซื้ออยู่ซื้อกินหั้นแหละอีหล่าเอ้ย
ลกกาเฮาบ่มักลกกาเฮาบอกตามตรง
มักหยังซะ
ดำนาคันมักอยู่ดำนานี่ค่ะ
อืม
โลกาบ่ไหวนะ
เออ
เฮาลกกาบ่ไหว
แล้วมียังมีคนจ้างอยู่บ่เซยเดี๋ยวนี้แถวนั้นน่ะ
ก็สิมีอยู่2-3มื้อนี่เขาก็ให้ไปดำให้อยู่
อยากสิไปทางใดสองทางก็ได้
ก็ไปหั้นแหละเนาะพอได้เงินซื้อบัตรเติมงอกเติมเงินหั้นแหละอีหล่าเอ้ยได้ซื้ออยู่ซื้อกินตัวเองหั้นแหละอยู่เรือนก็บ่ได้เฮ็ดหยังเนาะ
แม่นเลย
จักหน่อยผัดดำนาแล้วถ้าบ่ได้มีทางหาอีกได้บัดนี้
แม่นดำนาแล้วนี่ก็บ่มีคนจ้างเลย
จักสิไปหยัง เออ พอเราอยู่ซี้เรามีเวียกมีงานก็ไปก่อนอีหล่าเอ้ยสามันบ่มีอีหลีเราจั่งอยู่บัดนี้
ไปหารับจ้างอย่างเดียว อืม
ซอกหาแล้วบัดนี้มันสิไผสิให้เจ้าตลอดบัดนี้
หาหลายอย่างเนาะ
อืมช่วยกันบัดนี้เจ้าบัดมีแต่โตผู้เดียว
แต่ทางนี้เราบ่มีก็เราก็ ยังพอทางนี้เก็บไว้แหน่
เออ
ไว้ซื้ออยู่ซื้อกิน
บัดยามเจ็บเป็นเอ็นอุ่นเด้บัดนี้จะเอาเงินไส บ่มีเด้เอ้ยสิบอก
บัดยามเพิ่นบ่ได้มาช่วยเราก็ยังว่าพอมี
เออพอได้อันเก็บเล็กเก็บน้อยเนาะมีช่วงยามหาเงินหาคำอยู่บ้านเราก็ยากซ้ำ
มันไปลักกินของเขาเด้ค่ะ ของป้าน้องเราผากให้ลูกเรา
อืมพู้กินห้องสิเบิดแหละผู้สาว
อืม
<laughs> รักหมากลำไยพี่น้องเอ้ย สำมื้อนี้ก็มาเยี่ยมทางอันเรือนหมู่น้องใบเตยเนาะถือว่าแบบ
อ๋อกระดกลั่น
เป็นหมู่รู้จักแต่โดนแล้วเนาะ
มื้อแลงให้อ้ายดอกขวัญเอาเข้ามาให้เราเด้อเขาสีขาว
ถือว่าสนิทใจเลยแม่นบ่เตย
ฮะ
หมู่แท้เจ้าเลยแม่นบ่นี่นะ
หมูเนาะหมูแท้
อื ม มีหยังก็แบ่งกันเนาะ
เว้าแห้งๆไง
<laughs>
ว่าบ่ฮู้แหละติ
โดยๆอืม
ถามคำตอบคำบ่
เดี๋ยวนี้แหละรู้สึกว่าอยากเว้าแน่เนาะตอนมาแรกๆนี่ป๊าเฮ็ดโซโล อยู่
บ่ลึงปานใด
บ่ลึงบ่
อ้าวเราก็จะว่าเห็นเขามาสัมภาษณ์เนาะ
ขนาดไอรีเขามาน้อยมื้อเดียวก็ยังบ่อยากลึงเลย
เว้ากับเพิ่นแหน่ก็นั่งเฉย พอได้แต่ปากติงกับเพิ่นยังแงกๆอยู่แหละ
ไอรีเขามามื้อเดียวมื้อตอนที่หนึ่งก็ยังบ่
อืม
อยากเว้าปานใดเลยมัน <laughs> บ่ลึงเด้
อืมบ่ลึงเราก็ลึงเอาหั้นแหละบัดนี้รู้จักลึกคนลึงอันนั้นเอาหั้นแหละอีหล่าเอ้ยบัดนี้อืม ฝึกเอาหั้นแหละ
เดี๋ยวเขาจ้างดำนาสิมาชวนเอา
ชวนไปไหนอยู่เรือนก็ โอ้
ลกกะนะเราถอยรถได้แล่นเอ้อเนาะ
ไปดำนาเอา
อยากกินน้ำโอ้ยน้ำก็เบิดเลย
<laughs> แต่ก็บาปแท้
ไปซื้อไป
ซื้อแล้วนะแป๊บเดียวเองเก
ไปแม่ไป
ซื้อไว้กินบ่แมลงนะ
อืม
ซื้อบ่กินบ่มื้อแลงค่ะ
โดยเอาซะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้พี่น้องสบายดีทั้งน้องอัน
สบายดี
อ่ะสบายดีลูกสบายดีสบายด
ใบเตยสบายดีล่ะเอี้ยเนาะ อ่ะโอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เข้ามาเยี่ยมยามถามข่าวทางเฮือนน้อง หมู่น้องใบเตยพี่น้องเนาะที่เพิ่นมาเฮ็ดกินเฮ็ดอันนี้อยู่พี่แหละก็เลยเข้ามา ถ่ายคลิปถ่ายทำเราเบิ่งเนาะเพราะว่าเห็นนั่นหลายคู่หลายคนก็ถามไถ่เข้ามาหั้นนะพี่น้องเนาะโดยจังได๋ก็ขอบใจ FC สุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเบิ่งคลิปแล้วก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อสบายดี